อยู่นี่
อ๋อไม่ใช่ไปซ้อมซ้อมกอล์ฟ
นะโอ้ยเออซ้อมกอล์ฟ
ไม่ใช่ว่าตีกอล์ฟไม่ใช่กินเหล้าอย่างเดียวซ้อมกอล์ฟ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายก่อน
ระวังหลังหักซวยเลยเมียด่า
ดาราก็ยืดเหมือนกันนะ นะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าค่อยตีสัก อาทิตย์หน้าค่อยซ้อมสักหน่อย
เฮ้ยผมอยากเอารถไปไอเปลี่ยนไอแอร์คอมอะไอคอมแอร์ของรถอะที่ไหนดีวะเทพดีๆหน่อย พรุ่งนี้จะ เสาร์จะเข้าไป
ป๋าต้องเข้าศูนย์ของนิปปอนเอนโซครับ
เหรอนี่ก่อนเลยเหรอ
ครับ มันจะเป็นเรื่องเลย
เปลี่ยนของนิปปอนทั้งหมด
ใช่
ใช้ของ
ไอของมันนะครับ
นอกไปเข้าข้างนอกนะแม่ง
มันแปลงมั่วซั่วเดี๋ยวไม่ได้เรื่อง
อ๋อนี่บอลไปเรียน
ไม่แล้วคอมเป็นไรอ่ะ
แล้วมันจะลูกเราดิ มันจะลูกเราด้วยดินั่นน่ะ
ไม่คอมเป็นไร
รื้อดิ
พอมันบอกว่ามันไม่มันไม่ปั๊มแอร์ไง
เอ้ pressure น้อยเหรอ
ไม่มันปั๊มแอร์เลยมัน pressure มันอยู่ท่าไหนท่านั้นเลยสตาร์ทปั๊บ
มันไม่ปั๊มจริงเหรอไม่ใช่อ่ะจริงๆมันต้องปั๊มนะพี่
เออ มันไม่ปั๊มบอก
ต้องไปดูคลัตช์เกินแล้วมั้ง
คลัตช์ก็เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนคลัตช์แล้วสามพันกว่าบาท เปลี่ยนคลัตช์เสร็จก็ยังเหมือนเดิมไอ้ pressure อยู่ไงแม่งก็ ตัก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 เงินกันมันก็ลูกสูบไม่ทำงานเลยมัน ประมาณ
ก็ไม่ถ้าเข้านิปปอนจะดีอย่างหนึ่งป๋าเขาวิเคราะห์ก่อน
เออเราไม่ใช่นิปปอนจะยอมทำให้เราเหรอ
อะไรครับ
ของเก่าเราไม่ใช่นิปปอน
ปอนนี่ของโตโยต้าไม่นิปปอนได้ไงเรา
เออเราเปลี่ยนไปแล้วมั้ง เนี่ย น่าจะเปลี่ยนไปแล้ว
ยังป๋ามันจะจับมือกับนิปปอนอยู่แล้ว
ไม่แต่ผมน่าจะเปลี่ยนไปแล้วนี่มันรถมือสองมือห้ามือแปด
คันไหนเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่
อุ้ยคันนี้ยังหรอก
โอ้ยคันนี้น่าจะได้แล้ว
พี่
โอ้คอมเพรสเซอร์ใครเขาเปลี่ยนกันบ่อยๆมันไม่ใช่ของง่ายๆนะ
รื้องานเยอะนะ